สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 12 นะคะ วันเสาร์ที่ 12 วันหยุดเนาะ เรามาพบกับช่องไดอารี่เหมือนเดิมนะคะ มาพบกับแอด วันนี้เรามาดูแนวทางฮานอยนะคะ ฮานอยวันที่ 12 เมื่อวานแอดให้ไป136 นะคะ ตัวเด่น 136 051 วิ่งรูด 5 กับ 6 ฟัน 5 นะคะ เมื่อวานเขาไม่ได้เข้าตัวจับเนาะ ตัวจับที่แอดให้ในตาราง แต่เขาจะเข้าตัววิ่งรูด 6 รอบปกติ 66 แล้วก็ มารอบ VIP 6446 นะคะ เสียดายรอบ VIP 304 เกือบ น่าจะเป็น 403 ประมาณนี้เนาะ หลบไปหลบมา ส่วนเลขธูปไอ้ไข่ก็จะเข้า 0440 นะคะ รอบ VIP เนาะ โอเค ทีนี้เรามาดูของวันนี้นะคะ วันนี้ตัวเด่น ทุกคนก็เล่นวิ่งรูดไปนะคะ ถ้าตัวเจาะเข้ายากมากเลย วิ่งรูด ตัวเด่นวันนี้ มี 2 4 7 1 6 2 นะคะ วิ่งรูด 6 กับ 7 จับวินในตาราง 4114 6116 6776 4664 6226 4774 2112 แล้วก็ 2442 เนาะกันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ล22 22 แล้วก็จะมีตัวไหนอีก เห็นนะ แล้วก็จะมา 7 7 นะคะ มีตัวไหนอีก 88 จะมาไหม88 88 ไม่รู้ไม่น่าจะมาอีกนะคะ โอเค88 33 น่าจะมานะคะถ้าใคร แต่แอดดึงมาให้แค่นี้เนาะเดี๋ยวมันหลายตัว เอา33ลงให้ดีกว่า33ปกติคำนวณได้88เขาน่าจะไม่มาอีกนะคะ โอเคตัวเด่นนะคะ2 4 7 1 6 2วิ่งรูด6กับ7วันนี้ฟัน6นะคะฟัน6ฟัน6จับวินในตารางตัวเจาะ4114 6116 6776ก็6446นะคะ แอดเน้นจับวินในตารางนะคะจับวินในตาราง ตัวที่แอดไม่ได้จับมาวันนี้ก็จะมี1771แล้วก็7227เนาะทุกคนก็เอาไปจับวินได้เลยนะคะ วันนี้วิ่งรูด6กับ7ฟัน6ค่ะ ทุกคนก็วิ่งรูดไปก่อนเนอะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะถูกหวยรวยทรัพย์กันตั้งแต่รุ่นหุ้น VIP รอบเช้าจนถึงหุ้นดาวโจนส์รอบ VIP นะคะ เมื่อเช้านี้ เมื่อวานดาวโจนส์ VIP เข้าแค่วิ่งรูด6นะคะ สายรูดก็น่าจะ ได้นะคะ ไปแล้วค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะร่ำร่ำรวยๆถูกหวยรวยทรัพย์กันนะ ทุกๆวันเลยนะคะโชคดีกันทุกคนค่ะ